2025 ปีหนังสยองขวัญเรื่องใหม่ล่าสุดมาแล้ว เพิ่งฉายก็ได้คะแนนสูงถึง 8.8 แล้ว สมกับเป็นเกาหลีใต้จริงๆ เรื่องนี้เขาถนัด แค่เริ่มเรื่องก็ได้กลิ่นอายแล้ว ผู้ชายตกใจสุดขีดเมื่อพบว่า แฟนสาวที่กำลังอาบน้ำในห้องน้ำมีบางอย่างผิดปกติ ไม่ใช่แค่ดื่มน้ำอาบน้ำอย่างบ้าคลั่ง แต่หลังเธอยังมีเสียงกรอบแกรบอีก เส้นเลือดปูดขึ้นมา ผู้ชายคิดว่าแฟนสาวป่วย อยากพาเธอไปโรงพยาบาล แต่พอเขาเข้าไปใกล้ แฟนสาวก็ยิ้มหวานให้เขา ช่วยด้วย พนักงานที่ได้ยินเสียงกรีดร้องรีบแจ้งตำรวจทันที พออาวีและคู่หูอย่างลุงโมมาถึงที่เกิดเหตุ ฉันเพิ่งเปิดประตูเข้าไปก็ตกใจกับภาพตรงหน้า พื้นและผนังห้องเต็มไปด้วยคราบเลือด มีผู้ชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียงเสียชีวิตแล้ว สงสัยว่าผู้ตายถูกคนอื่นกรีดคอ แต่อาสังเกตเห็นว่าที่ลำคอและตามร่างกายของผู้ตาย มีบาดแผลไม่สม่ำเสมอหลายแห่ง ดูเหมือนจะเป็นรอยข่วนมากกว่ารอยแผลจากของมีคม อาว่ายังพบยาเม็ดสีแดงอยู่ข้างเตียงอีกด้วย ในขณะนั้นเอง ทั้งสองคนได้ยินเสียงร้องไห้ ค่อยๆเข้าไปใกล้ สุดท้ายก็พบผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังซุกตัวอยู่ใต้โต๊ะ มองไปที่คราบเลือดที่มุมปากของผู้หญิง แล้วก็มองไปที่ศพอีกข้างหนึ่ง ลาวโมรู้สึกหนาววาบขึ้นมาในใจทันที จากคำให้การของผู้หญิง ปรากฏว่า เธอกับแฟนหนุ่มกำลังสนุกสนานร่วมงานสงกรานต์อยู่ แต่แล้วก็รู้สึกเวียนหัวอย่างกระทันหัน ต่อมาก็ถูกแฟนหนุ่มพาไปโรงแรม แต่ขณะที่แฟนหนุ่มกำลังจะฉวยโอกาส หญิงสาวกลับรู้สึกกระหายน้ำ และร้องขอให้เอาแต่น้ำมาดื่ม ผู้ชายทำอะไรไม่ถูก เพิ่งลุกขึ้นจะไปตักน้ำให้เธอ ปรากฏว่าหันไปอีกทีก็เห็นผู้หญิงวิ่งไปที่อ่างอาบน้ำแล้ว ดื่มน้ำในอ่างอาบน้ำอย่างกระหาย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จังหวะสำคัญแบบนี้มือถือผมดันค้างซะงั้น แค่กระทบต่อการตัดต่อของผมก็พอแล้ว ยังมาทำให้คนดูรู้สึกไม่ดีอีก อุปกรณ์ต้องอัปเดตบ่อยๆนะคะ ก่อนหน้านี้ก็กังวลว่าเครื่องใหม่แพงมากเลยไม่กล้าเปลี่ยน เราต้องประหยัดและใช้เงินอย่างคุ้มค่าค่ะ เลือกซื้อมือสองจากแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือคุ้มค่ากว่าเยอะเลย เทียบหลายที่แล้วพบว่ามือถือมือสองในแอปคุ้มค่ามาก ของฉันนี่ iPhone 13 Pro ราคาแค่ 2,000 กว่าบาทเอง ถูกกว่ารุ่นใหม่ 16 ลงไปเยอะเลย แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มมือสองที่รู้จักกันดีด้วย โทรศัพท์มือถือทุกเครื่องผ่านการตรวจสอบคุณภาพ มาตรฐานอย่างเข้มงวดหลายขั้นตอน น่าเชื่อถือกว่ามือสองทั่วไป แท็บเล็ตที่วางอยู่นั่นก็ดีไม่น้อย ถ้าจะซื้อมือสองที่เชื่อถือได้ผมแนะนำแค่ที่นี่ที่เดียว หลังจากฟังที่ผู้หญิงพูด อาวิสงสัยว่าทั้งสองคนกินยาเสพติดทำให้เกิดอาการกระสับกระส่าย และเกิดภาพหลอน เนื่องจากคดีนี้ยังมีข้อสงสัยอีกมากมาย อาวีจึงตั้งใจจะเอาบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐาน แต่ขณะที่ทั้งสองกำลังจะไป หญิงสาวสายลับคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นขวางทางไว้ ไม่เพียงแต่จะขอให้อาวีมอบบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิด เธอยังขู่เขาไม่ให้บอกเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้กับใคร เนื่องจากคดีนี้มีข้อสงสัยมากมาย อาวีจึงไม่เชื่อคนแปลกหน้าตรงหน้า แต่ตอนนั้นเองพันตำรวจโทซูก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขา แล้วต่อมาก็มีโทรศัพท์จากเจ้านายของอวีเข้ามา บอกให้เขาอย่าเข้าไปยุ่งเรื่องนี้ แต่อวีไม่ยอมแพ้ กลับไปที่สถานีตำรวจ เขาสอบถามถึงตัวตนของเจ้าหน้าที่คนนั้น จึงได้รู้ว่าทั้งสองคนนั้นสังกัดหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติ อำนาจมากขนาดที่ว่าแม้แต่ผู้บังคับการก็ยังขัดขืนไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นลุงซูก็ไปที่สถานีตำรวจ เขาชื่นชมความสามารถในการสืบสวนของอาไวมาก จึงชักชวนเขาเข้าร่วมทีม นี่ไม่ใช่เรื่องปกติ เราต้องการความเชี่ยวชาญของคุณมาช่วยเราแก้ปัญหา เพื่อหาความจริงให้ได้ อาไวจึงจำใจต้องรับข้อเสนอ แต่ไม่รู้ว่าฉันตกอยู่ในแผนการอันน่าสะพรึงกลัวแล้ว วันนั้นตำรวจหญิงน้องเมย์ก็ได้รับแจ้งความว่ามีเหตุการณ์จับตัวประกันเกิดขึ้นในเขตเมือง น้องเมย์และคู่หูของเธอ อากง จึงรีบไปยังที่เกิดเหตุทันที ปรากฏว่าคนร้ายคือเพื่อนบ้านของเธอเอง และคนที่ถูกจับตัวประกันก็คือภรรยาของเขาน้องโนอา ขณะที่น้องเมย์พยายามเกลี้ยกล่อมคนร้าย โนอากัดแขนเขาเข้าอย่างจัง แล้วก็สะบัดตัวหลุดจากการควบคุม พอเห็นอย่างนั้น เสี่ยวไม่รีบวิ่งเข้าไปเตะมีดที่อยู่ในมือเขาออกไป ดูเหมือนจะจับตัวได้แล้ว แต่ตอนนั้นเองอาคุณก็บอกว่าโนอาหายไปแล้วทำให้เสี่ยวไม่เสียสมาธิแล้วคนร้ายก็หนีไปได้ ทั้งสองจึงรีบลุกขึ้นวิ่งตาม ใครจะรู้ว่าระหว่างทางได้ยินเสียงกรีดร้อง จนกระทั่งพวกเขาเข้าไปใกล้จึงได้พบว่าโนอาที่หายไปเมื่อครู่ได้ตะครุบเอาลี่ถูไว้แล้ว เห็นโนอานอนทับร่างชายคนนั้นอยู่ ดูเหมือนกำลังกัดกินอีกฝ่ายอยู่ แค่เสียงกรีดร้องก็ทำให้ขนลุกแล้ว เสี่ยวเม่ยเอากำลังใจทั้งหมดที่มีให้โนอาหยุดลง แต่ปรากฏว่าร่างกายของเธอกลับบิดเบี้ยวอย่างประหลาด ก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัว โนอาที่เลือดท่วมตัวก็วิ่งเข้ามา โชคดีที่อาคุณตาไวมือเร็ว จึงควบคุมผู้หญิงคนนั้นไว้ได้ แต่อาคุณก็ตกใจอย่างรวดเร็วเมื่อพบว่ากำลังของตัวเองไม่อาจเอาชนะอีกฝ่ายได้ โนอาผลักทั้งสองคนออกไปก่อน แล้วหายตัวไปอย่างรวดเร็วในโกดัง ทั้งสองคนแยกกันออกไปค้นหาทั่วโกดัง มองดูความเคลื่อนไหวรอบๆ เสี่ยวไม่ชักปืนออกมาแล้วขึ้นไปที่สูงเพื่อเฝ้าระวัง โดยไม่รู้ตัวเลยว่าโนอาอยู่ข้างหลังเธอแล้ว เสี่ยวไม่ถูกกดลงไปใต้ร่างในทันที ดูเหมือนจะถึงคราวสิ้นชีพ ยามคับขัน อาคุณที่ได้ยินเสียงจึงมาถึงทันเวลา ยิงปืนใส่โนอา แต่กลับไม่ตายยังแข็งแรงดีอยู่ อาคุณยิงทะลุเข่าโนอาอีกนัด ขณะที่อีกฝ่ายล้มลง จึงรีบเข้าไปควบคุมตัวด้วยมือ ขณะที่ทั้งสองกำลังจะพาโนอากลับไปสอบสวน ที่สถานีตำรวจ แต่แล้วสายลับคนเดิมก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และขอตัวเลิศถูอื้อและโนอาไป น้องไม่รู้ว่าพวกเขามีอิทธิพลมาก ฉันทำได้เพียงแต่ดูพวกเขาเก็บกวาดที่เกิดเหตุอย่างช่วยไม่ได้ ส่วนอาคุณที่อยู่ข้างๆ พบเม็ดยาสีแดงเล็กๆ เม็ดหนึ่งอยู่บนพื้น แล้วก็หยิบใส่กระเป๋าอย่างเงียบๆ เสี่ยวไม่อยากถามว่าจะพาคนไปไหน แต่มายาหญิงสาวสายลับกลับไม่สนใจเธอ กลับจ้องรอยขีดข่วนที่คอของเสี่ยวไม่อย่างไม่วางตา แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ถึงแม้ใจจะสงสัย แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกที่จะขัดขืน จึงได้แต่ปล่อยให้กลับไปสถานีตำรวจคนเดียว อีกด้านหนึ่งได้รับ รายงานการตรวจสอบยาเม็ดสีแดงแล้ว แต่พบว่าในยาเม็ดนั้นมีเพียงแค่สารกระตุ้นทั่วไป ฝ่ายวิเคราะห์ไม่พบความผิดปกติอื่นใด แต่ก็ไม่เคยเห็นยาแบบนี้มาก่อน ฉันอยากรู้ความจริง และฉันก็ต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมอีก ขณะนั้นเองน้องเมย์ก็ถูกนำตัวไปยังฐานทัพแห่งหนึ่ง ไม่เพียงแต่ยึดของส่วนตัวทั้งหมดไป หมอยังได้เจาะเลือดน้องเมย์ไปเต็มหลอดเลย แล้วก็ยังเอาชิ้นเนื้อจากแผลที่คอของน้องเมย์ไปด้วย ก่อนที่ผลจะออกมา เสี่ยวไม่ต้องเปลี่ยนเป็นชุดคนไข้แล้วอยู่ในห้องแยก แต่ยังไม่ถึง5 นาทีที่เข้าไป เธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องสุดสยองของผู้หญิงคนอื่นจากห้องข้างๆ และบนผนังก็มีรอยขีดข่วนเปื้อนเลือด เสี่ยวเม่ยจึงได้รู้ตัวว่าตัวเองอาจจะกลายเป็นปีศาจกระหายเลือดอย่างโนอานะ เธอไม่รู้หรอกว่าการกระทำทุกอย่างของตัวเองนั้น ถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา และรอบๆตัวก็ยังมีผู้ติดเชื้อที่น่าสงสัยอีกมากมาย เพราะว่าน้องเมย์หายไปทั้งคืน อาเว่ยที่เป็นห่วง เลยตามมาที่อยู่บนนำบัตร และหยิบยาเม็ดสีแดงออกมา เขาฟันธงว่าลุงซูต้องรู้เรื่องบางอย่างแน่ ลุงซูก็เลยไม่ปิดบังอีกต่อไป แต่เงื่อนไขที่จะบอกความจริงคืออาไวต้องมาทำงานให้เขา ถ้าคุณร่วมมือกับพวกเรา ผมจะบอกทุกอย่างให้คุณฟัง คุณใช้เวลานานคิดเท่าไหร่ คนก็จะติดเชื้อมากขึ้นเท่านั้น ที่แท้ก็เพิ่งจะผ่านไปแค่2 วันครึ่งเอง ในงานสงกรานต์ชายคนหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา และวิ่งตรงเข้าใส่ฝูงชนที่กำลังแออัด หลายคนหนีไม่ทันถูกกัดได้รับบาดเจ็บ หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ได้รับแจ้งเหตุ จึงรีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุทันที เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนก พวกเขาจึงใช้นโยบายปิดข่าว แต่ที่เกิดเหตุยังมีคนถูกกัดอยู่บ้าง ฝ่าล้อมออกมาได้ จึงทำให้เกิดโรคระบาดออกไป เพื่อขจัดภัยคุกคาม นายกรัฐมนตรีจึงสั่งการโดยตรงให้พวกเขามีอำนาจสูงสุด หากพบว่ามีผู้ติดเชื้อในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง หน่วยงานความมั่นคงจะไปถึงที่นั่นทันที พวกที่คลั่งไปแล้วติดเชื้อไวรัสอะไร จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ ผู้ติดเชื้อที่ถูกจับได้ทั้งหมดถูกกักตัวไว้ในห้องแยก อีกด้านหนึ่ง เจ้าหน้าที่ยืนยันแล้วว่าน้องเมย์ไม่กลายพันธุ์ ก็เลยตั้งใจจะปล่อยตัวเธอ แต่ขณะกำลังจะออกจากห้องแยก น้องเมย์สังเกตเห็นโนอาในห้องข้างๆ เธอเข้าใจผิดว่าที่นี่มีการทดลองทางการแพทย์ที่โหดร้ายทารุณอยู่ จึงฉวยโอกาสตอนที่ยามไม่ทันระวัง คว้ากุญแจไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ล็อกประตูเหล็กในทางเดิน จึงมาถึงห้องกักกันของโนอา และล็อกตัวเองไว้ข้างในด้วย น้องเมย์อยากถามโนอาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฝ่ายนั้นก็แค่พูดซ้ำๆว่ากระหายน้ำ มายาที่อยู่หน้าประตูเคาะประตูไม่หยุด เตือนว่าอีกฝ่ายอันตรายมาก แต่เธอก็ไม่สนใจเลย มองไปที่ลำคออันเย้ายวนของโนอาก็ตาแดงก่ำขึ้นมาทันที แล้วในทันใดก็ผลักล้มลงกับพื้นอย่างที่คาดไว้ ระวังภัย ทหารกดสัญญาณเตือนภัย อาไวได้ยินเสียงแล้วรีบวิ่งมา หลังจากเห็นเหตุการณ์ข้างในแล้ว จึงใช้ปืนพกยิงทำลายลูกบิดประตูทันที เห็นว่าน้องเมตกอยู่ในอันตราย อาไวจึงยิงโนอาทันที แต่กระสุนไม่เพียงแต่ไม่สามารถฆ่าเธอได้ กลับทำให้เธอก้าวร้าวมากขึ้น แต่เสี่ยวไม่ยอมให้ยิง บอกว่าตัวเองไม่ได้ถูกโนอากัด และเธอก็แค่ป่วย ต้องหาทางรักษาให้หายได้แน่ ทุกคนช่วยกันควบคุมโนอาที่กำลังคลุ้มคลั่งให้อยู่ หลังจากนั้นลุงซูก็พูดความจริงต่อ ที่แท้ไม่นานมานี้พวกเขาได้ค้นพบไวรัสลึกลับชนิดหนึ่ง มนุษย์ที่ติดเชื้อจะรู้สึกกระหายน้ำอย่างผิดปกติ หลังจากดื่มน้ำปริมาณมากแล้วจะค่อยๆบ้าคลั่งไป มีความอยากทำร้ายอย่างรุนแรง พวกเขาเรียกมันว่าโรคคลั่ง และฐานทัพแห่งนี้ก็คือค่ายกักกันผู้ป่วย ส่วนไวรัสชนิดนี้ ชื่อว่าความโกรธ เป็นชนิดใหม่ ของไวรัสที่ไม่รู้จัก ต้นเหตุของไวรัสคือ ยาเม็ดสีแดงที่เอาไว้เจอ ข้างในมีสารเคมีที่ส่งผลต่อระบบประสาทและฮอร์โมน เดิมที่ใช้ชะลอความแก่และเพิ่มความแข็งแรง แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมีผลข้างเคียงเป็นโรคคลั่ง ลุงซูรู้ แค่พวกเขา ตอนนี้ก็ไม่อาจหยุดยั้งการแพร่กระจายของไวรัสได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างเร่งด่วนที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากอาเหวยและพวก แต่ไวรัสนี้นอกจากจะติดต่อผ่านยาเม็ดแล้ว ยังสามารถแพร่กระจายผ่านทางเลือดได้อีกด้วย เนื่องจากตอนแรกไวรัสแพร่กระจายผ่านยาเม็ด ทั้งสองคนจึงตัดสินใจที่จะสืบหาต้นตอจากการขายยาเม็ด ตามรอยหาเบาะแส เพื่อหาตัวผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ภายใต้การรักษาของแพทย์ โนอาค่อยๆฟื้นสติกลับมาบางส่วน เธอจึงบอกทั้งสองคนว่า ตัวเองทำงานเสริมเพื่อช่วยเหลือครอบครัว เคยได้รู้จักกับผู้ชายลึกลับคนหนึ่งโดยบังเอิญ เขาเอาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยฟื้นฟูร่างกาย ไปขายที่โรงงาน โนอาก็ถูกชักชวนเข้าร่วมด้วย ด้วยความอยากรู้ โนอาก็อดทนไม่ไหวแอบกินไป1เม็ดแล้วก็หมดสติไป เนื่องจากชายลึกลับห่อหุ้มตัวเองอย่างมิดชิด โนอาจึงบอกรูปลักษณ์ของอีกฝ่ายไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงตัดสินใจเริ่มจากกล้องวงจรปิด วันรุ่งขึ้นลุงโมก็พบ ภาพการติดต่อของโนอากับชายลึกลับ ถึงแม้ว่าชายลึกลับจะห่อหุ้มตัวเองอย่างแน่นหนา แต่โลโก้พิเศษบนเสื้อโค้ทของเขา ก็ดึงดูดความสนใจของพวกเขา หลังจากการตรวจสอบอย่างเข้มข้นหลายวัน ลุงโมก็พบร่องรอยของผู้ชายคนนั้นได้อย่างรวดเร็ว 71545 ผู้ชายคนนั้นเข้าไปในคอนโดหรู บังเอิญที่น้องเมย์ก็เพิ่งซื้อบ้านที่นี่ เพื่อไม่ให้เขาเอะใจ ทั้งสองจึงตัดสินใจเฝ้าดูจากระยะไกลอีกด้านหนึ่งคือสถาบันวิจัย อีกด้านหนึ่งที่สถาบันวิจัย หลังจากตรวจสอบตัวอย่างเลือดของเสี่ยวเหมยแล้วพบว่าเลือดของเธอเมื่อสัมผัสกับไวรัสแล้ว กลับสามารถกำจัดไวรัสได้อย่างสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าเสี่ยวเหมยติดเชื้อไวรัสจริงๆ แต่ไม่ได้กลายพันธุ์ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ลุงซูจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่รักษาความลับไว้ รอการตรวจซ้ำครั้งที่สอง ขณะที่กลับไปที่สถานีตำรวจ น้องเมย์ก็ไม่รู้ถึงความพิเศษของตัวเอง เธอบังเอิญพบรอยขีดข่วนที่แขนของอาคุงเพื่อนร่วมงาน หลังจากถามจึงได้รู้ว่าเป็นรอยขีดข่วนที่เกิดจากการต่อสู้กับโนอา น้องเมย์ไม่กล้าประมาท เธอรู้ถึงความน่ากลัวของไวรัส จึงรีบไปที่สถาบันวิจัยทันที เนื่องจากเวลาที่ไวรัสแสดงอาการไม่สม่ำเสมอ บางรายถึงกับมีระยะฟักตัวนานหลายวัน ด้วยเหตุนี้ เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจจะควบคุมตัวอาคุงไว้เพื่อตรวจเลือด เพื่อป้องกันไม่ให้เขาหนีไป เจ้าหน้าที่จึงใช้มือจับอาคุงไว้ก่อนออกไป เตรียมตัวพาเสี่ยวไม่ไปตรวจซ้ำแบบสุ่มแต่หลังจากที่ทั้งสองคนออกไปแล้ว อากุลก็แอบคลายมือออก เขาเดินเตร่ไปทั่วฐาน แล้วก็พบว่าเจ้าหน้าที่หลายคนกำลังเข็นผู้ติดเชื้อคนหนึ่ง ไปห้องเก็บศพ หลังจากเจ้าหน้าที่ออกไปแล้ว อาคุณแอบเข้าไปในห้องเก็บศพอย่างเงียบๆ แต่พอเขาเห็นภาพตรงหน้า ก็ตกตะลึงพูดไม่ออก ไม่คิดว่าห้องจะเต็มไปด้วยศพมากมายขนาดนี้ อาคุณจึงรู้ว่าการกักกันเป็นเพียงข้ออ้าง ไม่มีวิธีรักษาอยู่แล้ว ที่แท้แล้วไม่นานมานี้ กลับบ้าน ฉันพบโดยบังเอิญว่าแม่ก็ติดเชื้อไวรัสชนิดนี้ด้วย เลยต้องปลอมแผลแล้วแฝงตัวเข้าไปในสถาบันวิจัย เพื่อดูว่ามีวิธีรักษาหรือเปล่า หลังจากที่รู้ว่าผู้ติดเชื้อทุกคนจะต้องตาย เขากลัวว่าแม่จะถูกจับไปที่สถาบันวิจัยด้วย จึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์ทุกอย่างที่เห็นออกไป OM0 หวังจะใช้เรื่องนี้สร้างความวุ่นวายบ้าง เขาตำหนิคนกลุ่มนี้ที่จงใจปกปิดความจริง ไม่เอาชีวิตคนเป็นเล่น ขอเรียกร้องให้ทุกคนช่วยกันเปิดโปงความจริง ข่าวใหญ่ที่ระเบิดออกมาในโลกออนไลน์นี้ อากงที่กำลังยุ่งอยู่ไม่ทันได้สังเกตเห็น ผู้ติดเชื้อที่ได้ยินเสียงก็เริ่มกระสับกระส่ายขึ้นมา พวกมันตะปบตะกายเข้าใส่อากง เริ่มกัดกินร่างกายของเขา ได้ยินเสียงไซเรน ทุกคนรีบวิ่งไปห้องเก็บศพทันที แต่พวกเขาก็ไม่กล้าเปิดประตู เพราะถ้าปล่อยศพพวกนี้ไป เดี๋ยวไม่ใช่แค่พี่อักคนเดียวหรอกที่จะตาย น้องเมย์ทำได้แค่มองดู พี่อักถูกซอมบี้กัดไม่หยุด จนกระทั่งลุงสุได้ยินเสียงแล้วรีบมา ขว้างระเบิดมือแรงสูงใส่ห้องเก็บศพ